สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ 29 คูณ 13 สูง 23 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีน้ำตาล 15 เส้น สีครีม 6 เส้น ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร สีน้ำตาลจำนวน 11 เส้น ความยาวอยู่ที่ 105 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีน้ำตาล 10 เส้น สีเหลืองอ่อน 9 เส้น ความยาวอยู่ที่ 110 เซนติเมตรค่ะ สายยางทำสายกระเป๋าขนาด 8 คูณ 9 มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง 47 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด 8 มิลลิเมตร ขาหมุดยาว 10 มิลลิเมตร จำนวน 8 คู่ค่ะ เหล็กเจาะรูขนาด 3 มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ 8 เขียงรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางเรียงกันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 มาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ 1 เส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะ เราจะสานสลับกันนะคะ ระหว่างเส้นสีน้ำตาลและเส้นสีเหลืองอ่อนค่ะ สีละ1เส้น สานครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะ ต่อไปให้หมุนเส้นมาด้านนี้นะคะ เราจะมาสานด้านนี้กันนะคะ ด้านที่มี 11 เส้น โดยเริ่มสานจากเส้นนี้ค่ะ ให้สานไปทางด้านซ้ายมือนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะ สานด้านนี้ครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงเส้นแนวตั้งค่ะ เส้นที่อยู่หลังเส้นสีน้ำตาลเส้นบนสุดนะคะ ให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยค่ะ ต่อไปจะมาดึงเส้นแนวนอนกันค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ ด้านนี้เสร็จแล้วก็ให้สานด้านถัดไปเลยค่ะ วิธีการทำก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ ให้เราแกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ สอดเส้นเสร็จแล้วต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋านะคะ ต่อไปให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันค่ะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ สอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำเส้นที่2วางประกบด้านบนไว้ค่ะ แล้วก็พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาหมดทุกเส้นเลยนะคะ เก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในก็ให้ตัดแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ตัวกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันค่ะ โดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา6เส้นนะคะ วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะ ตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแรงบัดกรีในการเจาะรูนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะ สำหรับสายกระเป๋า จุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะ สายกระเป๋าจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะ เจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปเลยนะคะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ 170 เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูกระเป๋าเลยค่ะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนนะคะ แล้วก็ตอกให้แน่นเลยค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ORAWANNANA กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ